สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่สินค้าราคาพิเศษนะคะ เป็นรองเท้าอ่า SIX nine นะคะ แบรนด์อิมพาร่านะคะ พร้อมส่งเลย อันนี้เป็นสีเหลือง ราคาพิเศษนะคะ ไซส์สี่ถึงเก้า เป็นสีล้วนนะคะ คู่ละ สี่สิบ บาท ชุดหนึ่งสองร้อยสี่สิบ บาท เป็นแผ่นฉีกติดเทปนะคะ งานราคาพิเศษเลยลูกค้าอิมพาร่านี่ รองเท้าหน้ากว้างนะคะ ไม่แคบ แล้วก็เป็นสินค้าพร้อมส่งด้วย ตัวนี้สี ดำเหลืองนะคะ แล้วก็มีดำขาว นี่ดำเหลืองดำขาว ตัวนี้เป็นสีดำ พร้อมส่งเลยราคาป้ายหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ เป็นรุ่นเจ็ดสองหนึ่งเนาะ ทุกแบบทุกรุ่นเลย สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าถูกมากๆ แล้วก็ตัวนี้เป็นสี ดำกรมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น ดำแดง แล้วก็ตัวนี้สีแดง พร้อมส่ง สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีชมพูค่ะ สั่งกันเข้ามาได้เลยนะ ราคาพิเศษสุดๆเลย ตัวนี้จะเป็นรุ่นเจ็ดสองสองนะคะ ลูกค้าเป็น รองเท้าแบรนด์ SIX nine นะคะ ราคาพิเศษสุดๆเลยให้กับลูกค้าร้านเหรียญทองนะคะ เหลือเพียงแค่คู่ละ สี่สิบ บาทนะคะ เป็นแผ่นฉีกติดเทปตีนตุ๊กแกตรงนี้สามารถปรับระดับได้จริงๆนะคะ ลูกค้านี่แผ่นเหนียวๆเลยมาราคาพิเศษจากปกตินะคะ คู่ละ หกสิบห้าบาทนะนี่ปกติคือเก้า สามร้อยเก้าสิบนะคะ อันนี้มาในราคาพิเศษเหลือเพียงสองร้อย สี่สิบเท่านั้นนะคะ สั่งได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งอ่าหนึ่งแบบหนึ่งรุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่น เก้าหนึ่งหนึ่งสองอ่าจะมีโทนสองสีนะคะ มีโทนสีเข้มแล้วก็โทนสีสดเนาะอ่า แต่ว่าจะเป็นพื้นดำเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันเลยราคาพิเศษเหลือเพียงแค่คู่ละสี่สิบบาทเท่านั้นถูกมากเลย สั่งเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะสำหรับ แบรนด์ SIX nine นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าสั่งกันได้เลย เดี๋ยวหนูลงภาพเพิ่มเติมไว้ให้นะคะ ราคาถูกมากๆ พิเศษสุดๆ สั่งกันได้เลยค่ะ